เฮ้ยนั่งกินยังอ่ะ
ตักใส่ตักใส่ค่ะตักใส่ปากดิ อ่ะตักข้าวให้พี่ก็ดูสิหม่ำข้าว ไม่ใช่ ใครทำลูก หืม พังหมดแล้ว
โอ้ยไม่ได้เจอกันมาด้วย
ไหนไหน
บูดยัง บูดก่อน ฮะ
ไหนบูดให้ตาอึ่งดูตาตาแดงดูสิบูดทำไง
บูด
แตก
คนไทยเลย
มันต้องมีอันอันนั้นยางข้างนอกเนาะ
ลืมแล้วดิ ฮะ
ตักตักข้าวกินนี่ตักกินนี่ปากป้อนตัวเองเป็นไหม
ลืมแล้วเหรอ
นี่ให้ตักอย่างนี้
ฮะ แต่พี่ลืมแล้วเหรอบูด
กินข้าวอยู่
ไหนบูด
ลูก
บูด เอาเรียนนะ
ปีไปเลยแต่แต่
ไหนบูดก่อน บูด มามัมมัม
มัมมัม
มัมก็มัมสิ อร่อยว่ะ
กินเองบ่
อืม
มาเลือดแยงๆอยู่มันบ่แซ่บบ่
อ่ะมากินเหรอ กินขนมกับข้าว
โอ้
เป็นตากินเลนไม่สั่นละ
อืม เอ้ว เจ้ว
จ้าอ่ะหม่ำหม่ำเด้อ
แม่ดิ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ทำไมไงสอง
ไม่ดูอะไรลูก
โอ้ยได้ยิน
ใครมาใครมาลูก อ้าม ใครมาลูก ใครลูก
จักเบิดบ่
อ้าม เดี๋ยวตามภาษามันละ ตามภาษากัน